ต้องว่าอะไรก่อน สวัสดีค่ะนี่เนาะ
เริ่ม ครับพร้อมแล้วเริ่มเลย
ฮะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย
เริ่มเลย
พร้อมแล้วเริ่มเลย
เริ่มเลย อ๋อ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมอร สุมาลัย เป็นผู้ทำวิจัยในเรื่องของการพัฒนาสื่อการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกทักษะ เรื่องเกมเสริมความรู้ เดินท่องโลกบัญชีต้นทุน วิชาการบัญชีต้นทุนสำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขางานการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา เชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ เนื่องด้วยว่าการบัญชีต้นทุนเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการบริหารรวมถึง การบริหารจัดการธุรกิจอุตสาหกรรมในอนาคต แล้วผู้เรียนเนี่ยนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่น้อย ไม่เข้าใจวิธีการคำนวณ รวมถึงไม่เข้าใจหลักการในการคำนวณต้นทุน ทำให้ผู้จัดทำเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ จึงจัดทำสื่อขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีความเข้าใจมากขึ้น เพื่อเพิ่มบรรยากาศในชั้นเรียน เพิ่มศักยภาพให้ผู้เรียน มีความพร้อมในการเรียน เกิดทักษะการคำนวณที่ถูกต้อง รวมถึงเข้าใจในหลักการและเหตุผลเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรายวิชา วัตถุประสงค์ในการวิจัยในครั้งนี้แบ่งออกเป็นสามภาคส่วนนะคะ ในส่วนที่หนึ่งก็คือ เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกทักษะเรื่องเกมเสริมความรู้ เดินท่องโลกบัญชีต้นทุนในรายวิชาการบัญชีต้นทุนหนึ่งให้มีประสิทธิภาพ แปดสิบ แปดสิบ นะคะ สองคือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนของผู้ใช้สื่อว่าผู้เรียนมีการพัฒนาก่อนเรียนและหลังเรียนมากน้อยแค่ไหน และในส่วนที่สามคือเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาในการใช้สื่อการเรียนรู้ชุดฝึกทักษะเรื่องเกมเสริมความรู้เดินท่องโลกบัญชีต้นทุนในรายวิชาต้นทุน กลุ่มตัวอย่างในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ดิฉันเลือกกลุ่มตัวอย่างที่เรียนด้วยนะคะในการดำเนินงานก็คือนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาบัญชีห้อง เอ ซี สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้วิธีการเลือกเป็นการสุ่มแบบง่ายจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ขั้นตอนในการพัฒนาสื่อเกมเสริมทักษะตรงนี้นะคะ หนึ่งก็คือได้ทำการศึกษาเอกสารในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ กับแนวคิดทฤษฎีการสร้างนวัตกรรมให้หลากหลายนะคะ สองก็คือมีการวางแผนขั้นตอนศึกษาเรื่องเกมการเสริมความรู้เดินท่องโลกบัญชีต้นทุน นะคะในการคิดค้นหาข้อมูลในหนังสือใน Google และแหล่งค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ สาม ทำการสร้างและออกแบบเกมนะคะประกอบการสอนและ สี่ ลองตรวจสอบคุณภาพของสื่อโดยนำสื่อมาใช้กับนักศึกษาห้อง เอ ซี สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนของการใช้สื่อนะคะก็ได้ก่อนใช้สื่อก็ได้มีการอธิบาย การชี้แจง การใช้สื่อ วิธีการเล่นกติกาการเล่น และก็ สอง ก็คือลองให้นักศึกษาลองเล่นเกม เสริมความรู้ท่องโลกบัญชีต้นทุนค่ะ หลังจากใช้สื่อแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่หนึ่งทั้งด้านการออกแบบเนื้อหาของสื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ ประโยชน์จากการใช้รวมถึงคุณภาพการเรียนรู้นะคะก็ถือผลออกมาก็เป็นค่า ไอ โอ ซี นะคะเท่ากับ หนึ่ง นะคะเฉลี่ยแล้วเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ถือว่าใช้ได้ดีค่ะ ต่อมาผลการวิเคราะห์ข้อมูลในตารางที่สองนะคะแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของสื่อการเรียนรู้โดยการใช้ชุดฝึกปฏิบัตินะคะเสริมทักษะเรื่องเกมเสริมความรู้เดินท่องโลกบัญชีต้นทุนนะคะค่าอยู่ที่ แปดสิบจุดสามศูนย์ แปดสิบสี่จุดหกสี่ นะคะและก็ส่วนตารางที่สามนะคะ แสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนจากการทดสอบก่อนใช้สื่อและหลังใช้สื่อนะคะก็เห็นผล เอส ดี จาก หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่ ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งศูนย์ นะคะและผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่สี่นะคะเป็นการวัดความพึงพอใจจากการใช้สื่อของ จากกลุ่มตัวอย่างที่เรา ลองสุ่มมานะคะก็มีมากที่สุดก็คือดึงดูดความสนใจของผู้เรียนช่วยให้ผู้เรียนเกิดความเรียนรู้ได้ง่ายนะคะสื่อมีความทันสมัยแปลกใหม่จากเดิมนะคะและเป็นสื่อที่มีประยุกต์ใช้ได้ง่ายและก็มีความเหมาะสมกับรายวิชา นะคะ หลังจากการทำวิจัยนะคะก็มีแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมนะคะว่าในการพัฒนาสื่อควรมีการออกแบบและการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของแอปพลิเคชันรวมถึงในรูปแบบของออนไลน์เพื่อให้เกิดความสอดคล้องและการทันสมัยในยุคปัจจุบันและพัฒนาสื่อสามารถประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆหรือในรายวิชาการบัญชีวิชาอื่นๆเพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจมากขึ้นส่วนในข้อปรับปรุงนะคะควรปรับปรุงเรื่องการเล่นให้มีวิธีกติกาที่ชัดเจนและก็มีรูปแบบการเล่น ที่หลากหลายและสามารถประเมินผู้เรียนได้หลายด้านนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอวิจัยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ